ค่ะมาพบกับเราช่องพลายเมษาแม่พลอยนะคะ วันนี้เราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ก็เลยมาเล่นกับเมษาก่อน
ค่ะ ไงต่อคะ
ทำงาน
<laughs>
ทำการบ้าน
การบ้านเหลือไม่กี่ข้อก็เสร็จแล้วนะคะ แค่ปากกาแดงขีดเฉยๆ <laughs> ขีดวรรคนะคะ คุณครูให้ทำเมษาครับ
จะเอาไหมนี่ เอาไหม เอามือออกมาเร็ว <laughs> เอาไหม
โอ้อะอะอะ
ไม่เอา ไม่เอาใช่ไหมหรือเอา เอาหรือไม่เอา
เอาครับผม เอ้ย งับ หนูจะกัดทำไมเมษา นายครับเลย อืม อุ้ยเตะ ลุกขึ้นได้ไหมนั่น ลุกได้ ต้องลุกได้เมษาเก่งอยู่แล้ว ลุกขึ้น อึบแล้ว อึบแล้ว หรือว่าหนูจะนอนเล่นอย่างนั้นน่ะ นอนทับฟุตบอลอีก
สบายมากๆเลย
ดูนะคะ
นอนอยู่นี่เลยอะพี่กำลังนอนสบายๆเลยนะ
แต่ผมหนักนะ
ไม่หลับไม่หนักเลย
หนักสิพี่ตัวใหญ่อย่างกับอะไร
ไม่สัตว์ตัวใหญ่กว่าพี่อีก อะไรครับ
ออกไปนะ ผมหนัก ผมหนัก
โอ้โหโอ้โหโอ้ ให้คุณ
แรง
เหรอโอ้ยคุณ
ลองกล่อมน้องซิแป้งเผื่อน้องจะนอน
ไม่นอนหรอกมันจะลุกแล้ว โอ้โอ้โอ้ไอเอเอ
โอโอเอ โอเอเอ งับ มันไม่ใช่ อันนี้นะเนี่ย มันเป็นฟุตบอล น้องจะเอาออกทำไม หนูก็ต้องเตะอยู่ดี
เอาออกก็ให้พี่ไปเก็บเนี่ย ความสลัด
นุ่นเขาวิ่งไล่กัน โอ้ไม่ทัน เมษาครับ อุ้ย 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 มาแล้ว วิ่ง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  เนี่ยพี่พลอยก็เตะเป็นนะเนี่ย เก่งเก่งเก่ง เก่งเหมือนใคร เก่งเหมือนเมษาครับผม นอนตึม นอนนอนกำกำกำ กำกำกำ อุ้ยดูจะหลับปิ๊งเลย
โอ้โอ้โอ้
หลับปิ๊งเลยหลับปิ๊งเลย โอ้ยโอ้ย กวนหัวไว้
ไม่ใช่ใช่
เขาจะเล่นบอลค่ะไม่ยอมนอนเขาจะนอนแต่กลางวันกลางคืนเขานอนเฝ้าแม่เอ้ยเขายืนเฝ้าแม่ เตะให้ตัวเองไปเก็บได้แบบนี้ เมษา ข้องมันจะหักแล้วล่ะ
เจ็บขาเลย
นะคะเมษาเล่น ใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก ดูนะคะ พี่แป้งครับ เตะไปเตะไปเรื่อยๆ เตะอ้อมคอกเลยเมษา มานี่แล้ว ขับมานี่แล้วเร็วงับมานี่แล้ว เน่ หนูจะเอาออกไปทำไม หนูก็เตะสิ เออ
ตกใจ เป็นแมงต่อเมื่อกี้
นอนอึบแล้วนอนอึบแล้วนอนนอน นอนเร็ว นอนเร็ว เตะไป ไปเก็บตามเลย
มานี่แล้ว นี่ไม่ทำอะไรทำตามไม่ก่อนแล้ว
เมษา ถ้าเกิด ใครสนใจตะกรุดหรือ ลกนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ <laughs> บ้าน แบ่ง
ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์บ้านของน้องเมษานะคะ ติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ของดีมีน้อยนะคะ
ค่ะ
ของดีมีน้อย โอ้ยอย่ากัด
โอ้
ยังไม่ติดขาดหมดทำไม
ย <laughs> ภาษาอะไรคะเนี่ย ภาษา ลาวเปล่า
นี่ไง ว่าแม่สายทำให้พี่ตกใจหลาย
เมษารุนแรง นุน นุนนุนนุน นุน
เหมือนโมโหใครมา
นักทับเลย มีเสียงด้วย
พี่ขอเข้าไปเล่นด้วยคุณ ห้ามลุก
มาเล่นสิครับ
ห้ามลุก แล้วพี่จะไปยังไง
ระวังน้อง ยันเองเด้อระวังน้องถีบเด้อ <laughs> เตะกระเด็นเลยเดี๋ยวนั้น
ไม่ต้องมองต้องมามองทางนี้หรอก
เมษา ดีๆเร็วๆเร็วๆ เขาเล่นกันอยู่สองคนนะ <laughs> วิ่งตามฟุตบอล โอ้วิ่งไล่คนแล้ว จากวิ่งไล่ฟุตบอลกลายเป็นวิ่งไล่คน เมษางง ดู <laughs> น้องแรงนะแรงเยอะนะเนี่ย นุนวิ่งก็เร็วด้วย ดูนะคะ ความซน ของเมษา อะไรนะ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยที่เอาคุณ
ขาพี่พลอยบัง เราต้องมาดูอย่างนี้นะ <laughs> ดูเมษามองเมษาไม่ถนัดเลย
ติดแล้วมั้ง
เมษาครับ ถ้าเกิด FC ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ